โอ้มาไม่ทันเรียบร้อยแล้ว โอ้คุณตากับหลาน โอ้ตากับหลานได้วงล้อยางนอกยางใน ช่างบุญหกขายให้อ๋อครับคุณตาครับคุณตาอยู่บ้านไหนครับ
บ้านปลัดครับ
ปลัดชื่ออะไรครับ
บ้านปลัด
อ๋อบ้านชื่อบ้านปลัดใช่ไหมครับ
ครับ
นึกว่าอยู่บ้านปลัดชื่อนั้นชื่อนี่ไม่ใช่เนาะ แล้วหนุ่มนี้
แต่ชื่อคือต่างหาก
อ๋อครับผมแล้วหนุ่มเอาไปใส่รถรุ่นไหนครับ
เรียบร้อยครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วเคยมาที่นี่หรือยังครับ
ยังครับ
อ๋อนี่ครั้งแรกเลย
ครับ
แล้วทำไมต้องพาตามาด้วยล่ะ
ตังอยู่กับตาครับ
นานพามาจ่ายเงิน
ไม่จ่ายเงิน
เอาโอเควงล้อสีลวดยางนอกยางในวงล้อเนาะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ติดตั้งที่นี่เพราะว่าเอาไปทำที่บ้านนะนายเนาะ
ครับ
ถ้าเสร็จแล้วเอามาอวดหน่อยแล้วก็ไอ้นายบอกว่าขอสติ๊กเกอร์ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสเข้ามาเอาเนี่ยช่วงนี้หมด ครับผมโอเคเดินทางปลอดภัยคุณตาครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ